Caster Day Kids Day วันเด็กปีนี้ไม่มีรถถัง ไม่มีเก้าอี้นายก ไม่มีเครื่องบินรบ แต่มี caster ที่จะมาสอนวิชาแห่งความสนุกกันอย่างเต็มอิ่มตลอดทั้งวัน ยังมีกิจกรรมตักไข่ได้การ์ดที่มาให้สะสมมากถึง 17 ใบ Lucky Draw จับแหลกแจกรางวัล พลาดไม่ได้กับสินค้าจาก OS Shop แถมยังลดราคาพิเศษเฉพาะในงานนี้อีกด้วย สุดท้ายพบกับการเปิดตัว fiction เล่มล่าสุดของแป้งซีบิง เรื่องเจ้าหญิงสบิงปิ๊งรักนายสุดป๊อป อย่าลืมวันเด็กปีนี้ 14 มกราคม ยูเนียนมอลล์ชั้น 6 ตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วมาสนุกด้วยกันนะครับ สวัสดีชาว Online Station ทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชาโมคุงเช่นเดิมกับรายการ futuregamer Top of the Week รายการจัดอันดับสุดมันสำหรับคอเกมโดยเฉพาะครับ ในปี 2016 ที่ผ่านมานั้นครับ ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับเกมเมอร์หลายๆ คนเนื่องจากมีเกมระดับ AAA ออกมาทยอยให้พวกเราได้เล่นกันมากมาย และหลายแนวอีกด้วยฮะ และแน่นอนครับว่าทางรายการ FG Top of the Week ของเรานั้นก็ขอจัดอันดับเกมยอดเยี่ยมประจำปี 2016 ในสาขาต่างๆ ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปดูพร้อมกันดีกว่าครับว่ามีเกมอะไรที่ได้รางวัลเหล่านี้ไปครองกันบ้าง รางวัล FPS of the Year ได้แก่เกม Battlefield 1 จัดเป็นเกมขวัญใจชาวเกมเมอร์ FPS ด้วยรูปแบบการเล่นที่มีเอกลักษณ์ กราฟิกสุดงดงามหยดย้อยหากเครื่องของคุณแรงพอ โหมด multiplayer ที่สนุกจนคุณต้องติดหนึบอยู่บนหน้าจอคอม สิ่งต่างๆ เหล่านี้ครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้พวกเราอยากเล่น Battlefield 1 อีกทั้งตัวเกมยังมีกิจกรรมพร้อมอัปเดตอยู่เสมอ แถมยังลดราคาอยู่เนืองๆนะครับ เรียกได้ว่าซีรีส์ Battlefield นั้นไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังจริง ๆ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับคงต้องให้เกม Battlefield 1 อย่างแน่นอน รางวัล Action of the Year ได้แก่เกม
Barbarians are at the gate and ready to bust some Roman heads.
Swinging my hockey stick. This ain't a quiet group. Tell the entire truth.
Watch Dogs 2 ถือว่าในภาคนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้านที่น่าชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ gameplay ที่สนุกสุดมัน เพราะภารกิจที่หลากหลาย น่าสนใจ การปรับแต่งเกมบนแพลตฟอร์ม PC ที่เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานชั้นเยี่ยมแห่งปีของ Ubisoft โดยแท้ Watch Dogs 2 นะครับ นั้นพัฒนาขึ้นมาพร้อมขจัดข้อจุกจิกกวนใจจากภาคแรกไปจนเกือบจะหมดจด พร้อมความเปิดกว้างในโลกเกมที่มากขึ้นกว่าเก่า เรียกว่าเป็นชิ้นงานสำนึกผิดของ Ubisoft อย่างแท้จริง หากใครยังไม่ได้สัมผัสก็แนะนำให้ลองซื้อมาเล่นกันได้ครับ ภาคนี้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะแยะเลยทีเดียวเชียว
We will not be afraid. We will not be silent.
รางวัล RPG of the Year ได้แก่เกม
The sages are broken, their citadel in flames, but they were not slaughtered to the last.
Tyranny นะครับเป็นเกม RPG แนว Old School Style เดียวกับ Pillar of Eternity หนึ่งในสุดยอดเกม RPG ที่กลับมาคืนชีพให้กับ RPG แนว Old School ได้อย่างงดงาม อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือในเกมนี้นะครับตัวละครของคุณจะไม่ได้พัฒนาด้วยการต่อสู้เพียงอย่างเดียว แต่จะพัฒนาขึ้นผ่านตัวเลือกในการสนทนาด้วย นั่นทำให้เกมนี้ครับโฟกัสไปยังการสวมบทบาทมากกว่าการฆ่า การเก็บเลเวลวนลูปเหมือน RPG ทั่วๆไป จึงทำให้ Tyranny นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่คอเกม RPG ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง และทำให้รับตำแหน่ง RPG of the Year จากทีมงาน futuregamer ไปนั่นเองครับ
How could we have known that the fate of thousands would rest in your hands?
รางวัล Strategy of the Year ได้แก่เกม
From the seeds of this small settlement shall you grow our empire. Our people await your command.
Civilization ภาคที่ 6 ในภาคที่ 6 นี้นะครับทีมพัฒนาตั้งเป้าหมายให้นี่เป็นสุดยอดเกม Civilization ที่จะลบจุดด้อย และข้อเสียของตัวเกมในภาคเก่าๆทิ้งไป เริ่มตั้งแต่การใส่ระบบลูกเล่นทั้งหมดที่มีในภาคเสริมที่แล้ว มาไว้ในเกมหลักทันที รวมถึงการผลักดันให้ผู้เล่นพัฒนาอารยธรรมและเมืองของตนในรูปแบบใหม่ๆ ภาคนี้ครับทีมงานเน้นการขยายเมืองให้กว้างออกไป แทนที่การพัฒนาเมืองซ้ำๆอยู่บนจุดเดิม โดยการให้ City Improvement ต่างๆ จะได้โบนัสพิเศษหากวางไว้ใกล้ๆกับสภาพพื้นผิวที่กำหนดขณะเดียวกันนะฮะ การบุกโจมตีผู้เล่นก็สามารถเลือกเข้าโจมตี City Improvement แทนที่จะต้องโจมตีเมืองหลักได้ นับเป็นอีกหนึ่งเกมที่คอเกมแนวนี้ต้องหาซื้อมาเล่นครับ แล้วจะรู้เลยครับว่า One More Turn Syndrome นั้นเป็นยังไง
In this new age, our people truly surpass expectation.
รางวัล Sport of the Year ได้แก่เกม FIFA 17 พูดถึง FIFA นะครับ เราก็ต้องนึกถึงเกมฟุตบอลที่เต็มไปด้วยรายละเอียดแบบจัดเต็ม สมจริงในทุกๆด้าน เรื่องความสวยงามอยู่ในแถวหน้าครับ การเล่นไม่รวดเร็วมากแต่เน้นสเต็ปที่สวยงามและบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม ในภาคนี้ก็เช่นกันครับ คอนเซปต์ของเกมยังคงเป็นทิศทางเดิมที่เน้นความจริงเป็นหลัก และนับเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะได้สัมผัสกับ Story Mode ในเกมฟุตบอลที่มีเรื่องราวว่าด้วยชีวิตบนถนนสายลูกหนังของหนุ่มน้อยนามว่าอเล็กซ์ฮันเตอร์อีกด้วย และด้วยองค์ประกอบทั้งหมดนี้นะครับทำให้ฟีฟ่าภาคที่ 17 เป็นเกมฟุตบอลแห่งยุคสมัยอย่างไม่ต้องสงสัย และถ้าหากใครยังไม่ลองเล่นนะครับ ก็ลองไปซื้อกันมาดูได้ จะเล่นบนคอนโซล จะเล่นบน PC แล้วแต่ตามสะดวกเลยครับผม
Go on, Alex, take 'em on.
รางวัล Racing of the Year ได้แก่เกม Forza Horizon 3 เกมแข่งรถชื่อก้องนะครับ ด้วยกราฟิกสุดงดงามครับ Forza Horizon ภาคที่ 3 นะครับ จะพาคุณสู่สนามแข่งในประเทศออสเตรเลีย พร้อมรูปแบบการแข่งขันสุดมัน รถที่มีให้เลือกกว่า 350 รุ่น และสนามแข่งที่มีให้เลือกอย่างจุใจ การปรับแต่งรถคู่ใจก็นับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมพัฒนาปรับปรุงขึ้นไปอีกระดับ โดยนี่เป็นภาคแรกนะครับที่ผู้เล่นสามารถปรับแต่งตัวถังโครงสร้างรถได้ด้วยนะฮะโอ้โห เจ๋งสุดๆขณะเดียวกันนะครับ การปรับแต่งส่วนเล็กๆน้อยๆอย่างป้ายทะเบียน หรือเสียงแตรรถก็ถูกใส่เข้ามา แม้แต่ตัวละครในเกมของคุณก็ยังสามารถปรับแต่งหน้าตาได้ด้วยฮะในภาคนี้เรียกได้ว่าโอ้โห แต่งกันตั้งแต่คนขับยันรถเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับตัวเกมยังรองรับระบบ co-op แบบ 4 ผู้เล่นด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวแข่งรถ แต่งรถได้ แต่งนั่นแต่งนี่ได้เล่นกับเพื่อน co-op ได้ด้วยครับ Forza Horizon 3 นะครับไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน รางวัล Simulation of the Year ได้แก่เกม Planet Coaster เหมือนกับที่ City Skyline อัด SimCity นอนนับ 10 ไปเมื่อปี 2015 ครับ โดย Planet Coaster เองก็ซัด Roller Coaster Tycoon World ภาคต่อของเจ้าตำรับเกมสร้างสวนสนุก ที่วางขายพร้อมๆกันในปีนี้จนหมอบเช่นกัน โดยรายละเอียดการสร้างที่กินขาด เกมนี้นะครับละเอียดขนาดที่สถาปนิกหรือนักออกแบบนำไป present งานออกแบบได้เลยทีเดียวฮะ และด้วยระบบโดยรวมของเกมในระดับที่คนละชั้นนะฮะ แม้เกมจะแพงกว่า 2 เท่า แต่เกมเมอร์ก็ยินยอมจะจ่ายแพงเพื่องานเกมที่ดีกว่าคนละโลกเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับคุณยังสามารถโหลดเครื่องเล่นที่ผู้เล่นคนอื่นสร้างขึ้น และแชร์ไว้บน Steam ได้ด้วย เพื่อเอาไปใช้กับสวนสนุกที่คุณสร้างขึ้นได้ตลอดเวลา เรียกได้ว่าระบบดีภาพสวยระบบเจ๋งอย่างนี้ครับ งานนี้ครับสวนสนุกของคุณมีความสนุกที่ไม่รู้จบจริงๆ ใครชอบเกมแนว Simulation นะฮะ Planet Coaster รับรองว่าทำให้คุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน รางวัล Expansion DLC of the Year ได้แก่เกม The Witcher 3 Wild Hunt Blood and Wine เรียกว่าเป็นการตบหน้าขนบของวงการเกมในยุคปัจจุบันเลยดีกว่าครับสำหรับการออก DLC ส่วนเสริมของเกม The Witcher ภาคที่ 3 นี้ โดยทีมงาน CD Projekt Red จัดเต็มทั้งเนื้อเรื่อง ระบบใหม่ๆ มอนสเตอร์ใหม่ๆ และแผนที่ใหม่ให้สำรวจกันอย่างจุใจกว่า 30 ชั่วโมง เรียกได้ว่าเหมือนเกมใหม่เลยก็ว่าได้ฮะทำให้เราต้องตั้งคำถามขึ้นในใจว่าการขาย DLC แบบพร่ำเพรื่อในปัจจุบันของเกมส่วนใหญ่คืออะไร เรากำลังถูกผู้ผลิตเอาเปรียบเกินไปหรือเปล่า งานนี้ก็เก็บไปคิดกันเอาเองครับ แต่อย่างไรเสียนะครับก็ต้องขอบอกว่า Blood and Wine คือ DLC ที่คุ้มค่าเงินที่สุดในช่วงหลายปีนี้มาเลยทีเดียว ผมนะครับกล้าพูดเลยครับว่าซื้อราคาเต็ม 20 ดอลยังคุ้มเลย เรียกได้ว่าใครที่ไม่ได้เล่นเกมนี้อยู่พักใหญ่ ซื้อ DLC ตัวนี้มาเหมือนได้เล่นเกมใหม่ คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ รางวัล Indie of the Year ได้แก่เกม ไม่น่าจะมีอะไรกังขานะครับสำหรับตำแหน่งนี้ที่พวกเราจะยกให้กับเกม Inside เพราะนอกจาก gameplay ที่เป็น puzzle ซึ่งถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดแล้ว เนื้อเรื่องก็ยังลึกซึ้งกินใจปล่อยให้ผู้เล่นได้ใช้หัวตีความกันอย่างสนุกสนาน เกมจบอารมณ์ยังไม่จบ เรียกได้ว่านี่คือหนึ่งในเกมที่ครบเครื่องที่สุดเกมหนึ่งของปี 2016 เลยทีเดียว หากใครที่ยังไม่เคยลอง Inside ก็ลองดูครับ และเกมนี้นะครับจะเปลี่ยนโลกการเล่นเกมของคุณไปตลอดกาลอย่างแน่นอน สุดท้ายครับกับรางวัล Game of the Year ได้แก่เกม
We are Overwatch.
Blizzard ครับสร้างรากฐานอันแข็งแกร่งให้กับเกมตระกูลใหม่อย่าง Overwatch มันเริ่มต้นเปิดตัวได้อย่างสวยงาม และดูมีแนวโน้มที่จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆในอนาคตด้วยครับ ด้วยการมาถึงของโหมดใหม่ แผนที่ใหม่ ตัวละครใหม่และการปลดล็อกของใหม่ๆแบบฟรีๆ นี่คือเกมเดินยิง multiplayer ที่ถูกออกแบบมาอย่างดีเยี่ยมและสมบูรณ์ มันเต็มไปด้วยตัวละครที่มีเสน่ห์และน่าสนใจและพวกเขานะครับมาพร้อมกับความสามารถในการต่อสู้ที่สนุกตื่นเต้น นี่คือสุดยอดเกม multiplayer แบบทีมที่ดีที่สุดในท้องตลาดณตอนนี้ฮะ แม้มันจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้เล่นสายโดดเดี่ยวไร้ปาร์ตี้เสียเท่าไหร่ แต่ระบบการเล่นและใจกลางสำคัญของ Overwatch นั้นแข็งแกร่งจนปฏิเสธไม่ได้ และนี่คือเกมแห่งปีอย่างไม่ต้องสงสัยอย่างแน่นอน และนอกเหนือจากนี้ครับ เกมเกมนี้นะครับได้รับรางวัล Game of the Year จากหลายสำนัก เรียกได้ว่าเกมเมอร์ทั่วโลกปฏิเสธไม่ลงครับว่า Overwatch คือที่สุดของปี 2016 แล้วจริงๆ
Are you with me?
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 เกมยอดเยี่ยมแห่งปี 2016 หวังว่าคงถูกใจกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากแสดงความคิดเห็นที่ชมรายการก็โพสต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วย และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์หน้าแฟนเพจของทาง futuregamer Magazine กันด้วย และพบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลา1 ทุ่มตรงนะครับที่เก่าเวลาเดิมสวัสดีลาก่อยครับ จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station